จังหวัดสระแก้ว-กองกำลังบูรพา ยึดรถ 37 คัน ผู้สื่อข่าวรายงาน ตามนโยบายผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบก และผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 1 โดยพลตรีสราวุธ ไชยสิทธิ์ ผบ.พลร.2 รอ.ผบ.กองกำลังบูรพา ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่สนธิกำลังลาดตระเวน เพื่อป้องกัน สกัดกั้น และปราบปรามการกระทำผิดกฎหมายทุกรูปแบบ โดยเฉพาะการโจรกรรมรถจักรยานยนต์ออกนอกราชอาณาจักรไทยโดยผิดกฎหมาย กองกำลังบูรพาได้รับการประสานจากกองกำกับการสถานีตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้ว ว่าจะมีการโจรกรรมรถจักรยานยนต์ออกนอกราชอาณาจักรไทยโดยผิดกฎหมาย จึงได้ทำการสนธิกำลังร่วมกับ ชค.ทพ.13 และสภ.คลองน้ำใส ทำการลาดตระเวนเพื่อป้องกันและสกัดกั้นการกระทำผิดกฎหมายตามพระราชบัญญัติศุลกากรในพื้นที่รับผิดชอบ ต่อมาเมื่อเวลา 13 นาฬิกา เจ้าหน้าที่ได้นำกำลังเข้าตรวจค้นบริเวณบ้านเลขที่ 19 หมู่ที่ 6 บ้านโนนขี้เหล็ก ตำบลผ่านศึก อำเภออรัญประเทศ จังหวัดสระแก้ว สามารถตรวจยึดรถจักรยานยนต์จำนวน 37 คัน ซึ่งสันนิษฐานว่าบริเวณบ้านหลังดังกล่าวเป็นจุดพักคอยรถจักรยานยนต์จากการโจรกรรม เพื่อเตรียมการส่งออกไปยังประเทศเพื่อนบ้าน จากการตรวจสอบทราบว่ากลุ่มขบวนการมีวิธีการโจรกรรมดังนี้ค่ะ 1. เป็นรถจักรยานยนต์ที่กลุ่มขบวนการโจรกรรมได้ว่าจ้างคนที่เดือดร้อนเรื่องเงินให้ไปดาวน์รถและนำรถไปแลกเป็นเงินกับกลุ่มขบวนการ 2. กลุ่มขบวนการจะนำรถที่ถูกโจรกรรมส่งออกไปยังประเทศเพื่อนบ้าน 3. หลังจากนั้นคนดาวน์รถจะดำเนินการแจ้งความแล้วนำเอกสารไปให้กับร้าน เพื่อให้บริษัทประกันเป็นผู้ชดใช้แทนต่อไป สำหรับในกรณีการจับกุมในครั้งนี้ เป็นการจับกุมก่อนที่กลุ่มขบวนการจะนำรถที่ถูกโจรกรรมส่งออกไปยังประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งเจ้าหน้าที่จะมีวิธีการดำเนินคดีดังนี้ค่ะ 1. ตรวจสอบคู่มือรูปเล่มรถจักรยานยนต์ ซึ่งจะทำให้ทราบชื่อเจ้าของรถคันดังกล่าว 2. จากนั้นเจ้าหน้าที่จะแจ้งไปที่บริษัทไฟแนนซ์เพื่อให้ทราบและมาดำเนินการแจ้งความต่อเจ้าของรถและเจ้าของบ้านที่เป็นพื้นที่พักคอยในความผิดฐานยักยอกทรัพย์ News24 ยุทธนา พึ่งน้อย ภาพข่าว สุกัญวลี สุวรรณ รายงาน